คุณทำธุรกิจเป็นด้วยเหรอ ผมไม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณไม่ได้รู้เรื่องไปซะทุกอย่างเลยนะ ฉันไม่จำเป็นต้องบอกคุณ แต่งงานกับเขามาสามปีเขาไม่เข้าใจอะไรในตัวฉันเลย ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้น การที่ฉันแต่งงานกับเขาสำหรับฉันมันเป็นเหมือนบทเรียน ฉันจะจำไปจนวันตายเลย โอ้ว้าว เล่นที่สวยมากเลยอะ นี่มันนะเกือบจะจูบกันแล้วนะนั่นนะ พวกเขาหย่ากันแล้วไม่ใช่เหรอ จะ return กันหรือยังไงอะ นี่มันหมายความว่าอะไรไง เมื่อกี้เธออยู่ใกล้ฉันมาก อีกนิดเดียวก็จะ เมื่อกี้ตั้งใจใช่ไหม ตั้งแต่เราเรียนเต้นรำมากันตั้งแต่เด็ก ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเมื่อกี้จะเป็นอุบัติเหตุอะ นายมาช้าไปนะเฉิงยี่ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันได้ข่าวว่าเธอจะมา ฉันก็คงขี้เกียจจะมางานอะไรแบบนี้ ไม่ต้องมาอ้างเรื่องฉันเลย พ่อนายต้องส่งมาแน่ๆอยู่แล้วป่ะ แต่จุดมุ่งหมายของฉันคือเธอนี่นะ ซูนาน แกจะหน้าด้านหน้าทนไปถึงไหน แกหย่ากับพี่ฉันแล้ว ทำไมยังมาหาวิธีที่จะกลับมาอ่อยเขาอีก ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อนนะ ตระกูลเราไม่ต้องการผู้หญิงแบบเธอเข้ามาเป็นสะใภ้ กินยาผิดขวดป่ะ เอาดีๆ แหมแหมนี่ ใครครับเนี่ย ปากแจ๋วจังเลยนะ กล้ามารังแกสูหนานต่อหน้าผมเลยนะนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วย เป็นผู้ชายของมันหรือไง ผู้ชายของเธอเหรอ เออ ฉันชอบคำนี้มากเลยอ่ะ หุบปาก คุณฟู่คะ พี่จะทำอะไรไม่ทราบ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าแกมีจุดประสงค์อะไร เมื่อกี้แกจงใจจะจูบพี่ชายฉัน อยากให้พี่ชายฉันชอบแกจนตัวสั่นหรือไง เพ้อเจ้อ ในใจพี่ชายฉันมีแต่สิวะโลเท่านั้น เธอแค่เครื่องมือที่ใช้ให้เลือดเท่านั้นแหละ อย่าคิดเข้ามาเป็นสะใภ้ตระกูลฉันได้หรอกนะ ทุกคนบนโลก รู้เรื่องความสัมพันธ์ของพี่ชายเธอกับฉิวว่าโลแล้ว คุณฟู่ก็น่าจะพูดให้เร็วกว่านี้จะได้เป็นหลักฐาน ว่าพี่ชายคุณเขาคบชู้ขณะที่ยังแต่งงานกับฉันอยู่ แก อีเวนนะ ทุกคนยังไม่รู้ว่าเยเนี่ยเป็นใครใช่ไหมคะ อีนี่มันโสเพณีเคยขายตัวให้พี่ชายฉัน ตอนนี้กำลังเร่ขายตัวให้ผู้ชายคนอื่นต่อ นางนี่มันเป็นคนจนไม่มีเงินเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนอยู่ตระกูลฉันก็เอาแต่แบมือขอเงินพี่ชายฉันอยู่เรื่อยๆ <laughs> ดันคิดว่าตัวเองจะเป็นหงได้สินะ แกเป็นแค่คนรับใช้เท่านั้นแหละ ต้องคอยซักผ้าทำกับข้าว ล้างห้องน้ำให้พวกฉัน ไม่ต่างจากพวกแม่บ้านเลย ผู้เป่าเป่า พี่ แย่แล้วพี่ชาย ฉันยังไม่รู้เรื่องนี้นี่นะ ฉันกลับพูดออกไปหมดแล้ว พี่คะ หนูสั่งสอนนางฉันต่ำเท่านั้นนะ อย่างนี้มันคิดจะอ่อยพี่ <laughs> เลิกสตอได้แล้วนะคุณ นี่ตระกูลฟู่ข้าเอาคนที่มี ม้าอยู่ในปากเป็นฝูงออกมาสังคมได้ไง ใช้สมองคิดหรือเปล่า ซูหนานช่างซวยจริงๆเลยนะ แต่งงานเข้าบ้านคนแบบนี้น่ารังเกียจที่สุด แก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรแกด้วย แกเป็นอะไรกับซูหนานไม่ทราบ เกิดขึ้นก่อนที่พี่ชายฉันจะหย่ากับมันหรือเปล่า หุบปากได้แล้ว ผู้เป่าเป่า เรื่องที่เธอพูด เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หนู พูดมา ชิ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ ประธานฟู่ ฮิฮิที่แท้พวกเขาก็หย่ากันเพราะเรื่องนี้นี่เอง น่ารังเกียจที่สุด ไปเป็นสะใภ้คนรวยก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะเนี่ย นี่แต่งเมียเข้าไปเป็นคนใช้เหรอทุเรศว่ะ ทำกับเขาไม่ดียังจะมีหน้ามาตอแหลอีก นี่ไม่เพียงแต่เพื่อนฉันจะดูถูกเธอ คนที่บ้านฉันยังรังแกเธออีกเหรอนี่ แต่ว่าฉันทุกครั้งได้เจอหน้าเธอก็คือ ตอนที่เธอมาบริจาคเลือดให้กับเฉียวว่าโล ฉันนึกว่าฉันทำดีกับเธอมาตลอดที่แท้เป็นฉันที่โกหกตัวเองแบบนั้น แต่ว่าเรื่องเป็นเรื่องจริงแล้วจะทำอะไรได้ จะให้คุณหนูฟู่กับคุณนายฟู่มาคุกเข่าขอโทษต่อหน้าฉันงั้นเหรอคะ หรือจะให้พวกเขาเป็นคนรับใช้คอยซักผ้าทำกับข้าวให้ฉันดีล่ะ หรือจะเอาเงินมาปิดปากอดีตสะใภ้จนๆอย่างฉันดีล่ะคะ ประธานฟู่หรือว่าคุณจะเลือก จะเป็นคนที่คุกเข่าขอโทษฉันแทนพวกเขาดีนะ